ตอนนี้พี่ญากำลังขายข้าวสารนะครับ ถุงละห้าโล
ชิมก่อนแล้วค่อยซื้ออันนี้ก่อนส่งนะข้าวมันขอก่อน
ถุงละ หนึ่งร้อยห้าบาทนะครับเนี่ยครับเป็นถุงๆอย่างนี้นะครับ
ใครยังไม่ได้ชิมข้าวมาชิมก่อนนะ ขายถูกไม่ว่ายังไม่ชิมก่อนนะมามาชิมก่อน
ถุงละห้าโลถ้ายกกระสอบ ก็สิบถุงนะครับ
เอาขอผู้ชายคนหนึ่งนะผู้ชาย ใครก็ได้ที่เป็นผู้ชายแล้วเสียสละนะ
ได้คนละ ได้คนละกี่ถุงพี่
มาเร็วๆใครก็ได้ที่ยังหายใจทิ้งอยู่ไอ้อ้นมัน
ได้คนละห้า
มาช่วยหน่อย มาเร็วๆ
แต่
มาช่วยขายข้าวก่อนเร็วๆแป๊บเดียว
ลูกค้าชิมแล้วก็ซื้อกันทุกเจ้าเลย
ไม่อยากอ๋อ ไม่มีพี่ยาขายไม่ถูกพี่ยาไม่เอากำไรบาทเดียวเลย กินก่อนลูกมีรถเข็นมีรถเข็นเขาได้เขาให้ได้แค่คนละห้า เอามา ได้ตักได้ถ้วยตักได้ถ้วยในการกินเลย แล้วบอกว่าพี่ยาเรียกคนมาโรงงานเยอะๆหน่อย คนจากตลาดบอกอย่างนั้นพี่ยาก็เรียกมาแล้ว อ่าพี่ยาก็เรียกมาแล้วนะ อ่าลูกค้าคนไหนยังไม่ได้ชิมข้าวมาชิมก่อนนะ ข้าวนี้คือข้าวที่เราหุงในร้านข้าวไก่สิบบาทพี่ยานะแต่ไม่ใช่ข้าวมันไก่นะ ข้าวมันไก่มีใครไปเจอข้าวตาส้มโอมี นี่ใหม่ไปเอามาข้าวตาส้มโออ่ะ มาช่วยช่วยนี่นี่นี่มาแล้วโอ้ยตบมือให้หน่อยฮีโร่มาแล้ว นี่นี่เขาบอกช่วยเอาข้าวกูนี่มาเร็ว มาแล้วมาแล้วคนช่วยเอาข้าวมาแล้วเร็ว เร็วเร็วเร็ว ลูกละร้อยห้าบาทมันถูกนะมันอร่อยลูกค้าข้าวหอมใจหน้า เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพี่ญาจะโปรโมทไปในเพจนะว่าอาทิตย์หน้ามันจะเป็นของจังหวัดอะไร เราช่วยซื้อข้าวเท่ากับว่าเราได้ช่วยเหลือคนไทยด้วยกันนะ
ถุงละห้ากิโลก็คือร้อยห้าบาท
มา
ร้อยห้าบาทถุงละห้ากิโล
เพราะพี่ญาไม่ได้กำไรแม้แต่บาทเดียวเลยนะพี่ญาขายให้เฉยๆไม่ได้กำไรแม้แต่สลึงเดียวแต่ค่าลูกน้องที่มายกมาขายนี่พี่ญาเป็นคนจ่ายเองนะ อ่ะ ลูกค้าเดินไปรถเก๋งตรงนู้นมาก่อนแล้วค่อยมาซื้อนะ
ใส่กลับด้วยใส่กลับด้วย
ก่อนที่จะซื้อต้องมาชิมก่อน มาชิมก่อนนะ ถ้าลูกค้าชิมแล้วมันโอเคแล้วค่อยซื้อ ถุงละร้อยห้าบาท
ชิม ชิมข้าวฟรีได้นะครับ
ฟรี
ไม่ชิมข้าวฟรี
อ๋อชิมฟรีชิมฟรีมาชิมเลย
ลองชิมดูก่อนครับลองชิมดูก่อนครับ
ถุงละหนึ่งร้อยห้า เดี๋ยวไปต่อคิวลูกเดี๋ยวไปต่อคิว
ร้อยห้าบาท ถุงละห้าโล
นี่นี่นะ ไอ้น้องไอ้น้องนี่เดี๋ยวลอง ลองเลยลอง มาเร็ว เบียร์ทอดเร็ว ถุงละร้อยห้าบาท ขายเพื่อประชาชนคนไทยไม่ได้กำไรพี่ยาไม่ได้กำไร แต่พี่ยาเหมามาเยอะๆแล้วมาขายให้ไม่แพง เพื่อทุกคนจะได้กินของที่แพงและถูกและดีไง มาเร็ว เร็วเร็วมาเร็วไปลาดอีกใครอยากได้ข้าวตาส้มโอที่หุงข้าวมันไก่ก็มีนะ
ข้าวฟรีครับ
คนไหนอยากได้เกรดดี เกรดดีดีแบบเกรดดีห้าดาวก็คือตาส้มโอเลยนะ
อ้น อ้น กลับ
วงวง ตาส้มโอเพิ่งไหลต่ออยู่ที่นั่นตรงนั้น
<laughs>
ได้สี มานี่มาละมานี่ละมานี่ มาตรงนี้มาตรงนี้ลูก
ได้นะจ๊ะ
ลงกลางเยอะลงกลางลงกลางเยอะเยอะไปลูกบอลลงกลางเยอะขึ้นก่อน ลงขึ้นก่อน
ข้าวไหมจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาตรงนี้ลูกมาตรงนี้
ข้าวฟรีแม่
ให้มาตรงนี้ ใครอยากได้ตาส้มโอที่ทำข้าวมันไก่ก็มีนะตอนนั้นว่า เอามาใครอยากได้ตาส้มโอเราก็มี แต่ถ้าใครอยากได้ร้อยห้าบาทมันก็ก็ไม่ต่างกันมาก
อ้าวแล้วนี่ของใครอ่ะ
ถุงละร้อยห้าบาทอันนี้ถุงละสองร้อยยี่นะลูก ใครยังไม่ได้ชิมเลยไปเล่นหนังน้ำเอา
อันนี้ของใครอ่ะอ๋อ
ใครยังไม่ได้ชิมข้าวมาชิมก่อนนะ ใครที่ยังไม่ได้ชิมข้าวมาชิมก่อนนะ
กี่ถุงครับ ห้าถุง
เราอยากขายของถูกและดีให้แก่ลูกค้าที่มาโกดังนะพี่ยาน่ะไม่ได้เอากำไรกับข้าวสารแม้แต่บาทเดียว
อ๋อบอกบอกเขายังบอกลูกน้องยัง
โอเคไปต่อคิวต่อคิว ซื้อข้าวต่อคิวนะ นี่นี่เสื้อดำนี่ให้ไปเลยนะข้าวเนี้ยเสื้อดำน่ะช่วยช่วย
ห้าถุง
ห้าร้อยยี่สิบห้าจ้ะ
ชิมฟรีชิมก่อนลูกค้า ก่อนที่จะซื้อข้าวให้มาชิมก่อนเนาะ
เมื่อเช้าก็หมดไปสามร้อยโลแล้วนะครับ
มาชิมฟรีเลยจ้าข้าวชิมฟรี
นี่เรามาขายช่วงบ่ายนะครับ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามันจะจะเป็นถุงสีเขียวนะไม่รู้ว่าจังหวัดอะไรพี่ยาก็ยังไม่รู้ไง ไม่รู้เหมือนกันว่าจังหวัดอะไรจะจะติดต่อมานะ ข้าวหอมมะลิไอ้ข้าวหอมใจหน้าแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอาทิตย์หน้าเป็นถุงสีเขียว แต่อาทิตย์หน้ามีห้าตันนะ ใครจะถอยรถสิบล้อมาซื้อก็ได้นะ
อาทิตย์หน้ามีห้าตัน
ห้าตันห้าตัน แต่พี่ยาก็ไม่รู้นะว่าเขาจะมาจองกันบ้างหรือเปล่า แต่ขอให้เป็นชาวบ้านนะ
อาทิตย์หน้านี่คือตั้งแต่วันไหนครับ
ก็
เสาร์
พี่ยาก็ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าที่หน้าไม่ไม่แน่ใจเดี๋ยวให้มันแน่ใจก่อน
อ๋อ ก็คือข้าวมาเดี๋ยวพี่ญาจะโพสต์บอกในเพจ
ใช่ บางเอาชามะนาวมากินหน่อยเจ็บคอ เอาร้อนเอาร้อนไม่เอาเย็น เอาไม่ต้องหวานมากนะ เอาน้ำร้อนเยอะๆหน่อย พี่นาทีเปิดเพลงไหม พี่นาทีไม่ต้องเปิดเนาะ เดี๋ยวมันเข้าไปได้ยิน แก้วอะไรแก้ว แก้วไปช่วยขายแกง อะไร ส้มโอสองร้อยยี่สิบ เออครับถูก ใครอยากได้เกรดดีห้าดาวก็คือส้มโอนะสองร้อยยี่สิบ แต่ถามว่าอันนี้อร่อยไหมไปชิมร้านแกง ไปชิมร้านข้าว หรือชิมตรงนี้ก็ได้นะถุงละร้อยห้าบาท มากันเยอะๆถุงละร้อยห้าบาท แต่ว่ามันมีแค่นี้นะห้าร้อยโลเนี่ยห้าร้อยถุงไม่ใช่ห้าร้อยโล ห้าพันโล ห้าพันโลใช่ไหม ไม่ถึงสองพันห้าร้อยโล สองพันห้าร้อยโล
ก็เท่ากับสองตันห้า
สองพันห้าร้อยโล สองพันกว่าไปอาทิตย์หน้านี่น่าจะเป็นห้าพันห้าพัน มามามา เร็วเร็วเร็ว จะหมดแล้วเหลืออีกกองเดียว ถุงละร้อยห้าบาทลูกค้ามันอร่อย แต่มันไม่ไม่อร่อยเท่ากับห้าดาวนะ มันก็ได้มันก็ดีอยู่แหละ
ไม่แพงครับราคานี้ไม่แพง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ส้มโอก็ราคาเดียวกันปะ
โอ้ยไปช่วยสิ
มันมันมันเป็นเอ่อข้าวทางชัยนาทครับข้าวหอมมะลิ
ปันโท
อันนี้ก็คนชัยนาทนะ
อ่าฮะ
เพราะว่าแต่ก่อนกินจานนี้อยู่
เออ
โอ้
ไป
อันนี้ขาย
ส้มโอส้มโอไม่รู้เท่าไหร่ส้มโอเท่าไหร่
ถ้าไม่เย็นมากินหน่อยเพชร
สองร้อยยี่สิบ
ไหนอ่ะต้องมาอยู่ที่เจไว้จ้า
อันนี้ต้องมาอีกนิดอันนี้มันกี่ร้อยอันนี้มันห้าดาว
อันนี้ก็คนชัยนาท
เอาไปตั้งข้ามันไว้ คนใจน่าคนกินข้าวใจน่าฟรี
คนชัยนาทเขาจะกินส้มโอ
อ๋อ
แล้วกินปลาไข่เจียว
อ่า
ใช่อันนี้เราเหมือนกับว่า ถามว่ามันเข้าอันนี้ไหมไม่เข้าแต่มันก็ดี มันได้
อันนี้อันนี้
ดูไงไปดูดิ
เพราะว่าที่บ้านจะ
ไม่แจก
ไม่จะข้าวแข็งมาส่งที่ว่า
ไม่แจกไม่แจก ข้าวใจหน้านี่ไง ข้าวใจหน้าแท้ๆ